รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สิ่งที่ผู้หญิงไทยในโลกยุคปัจจุบันให้ความสนใจเป็นอันดับต้นๆ ใช้คำว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นั่นคือเรื่องของความสวยงามครับ แต่ว่าในโลกยุคปัจจุบันครับเรื่องของการทำศัลยกรรมเนี่ยนะครับมีความรู้ในด้านที่ผิด มีกระแสมีวัฒนธรรม แล้วก็รวมถึงมีข่าวคราวเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย วันนี้ครับทีเด็ดเมืองไทยกับผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์เลยจะพาคุณผู้ชมไปเกาะกระแสกับคนที่อยากจะหล่ออยากจะสวย ว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะปลอดภัยครับแล้วก็ควรจะมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวรอติดตามในทีเด็ดเมืองไทยครับ แต่ว่าช่วงแรกเหมือนเดิมเช่นเคย เราไปดูเรื่องราวของอาชีพที่น่าสนใจกันก่อน คุณเอฟธนนพรอพร้อมอยู่แล้วกับทีเด็ดอาชีพครับ
ช่วงไอเดียไอดู
แหมช่อนี้สวยนะ ช่อนี้ก็ยิ่งสวยเลยโอ้โหสีสันสดใสสวยจริงๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในช่วงทีเด็ดอาชีพครับคุณผู้ชมครับผมกำลังชื่นชมความสวยงามของดอกกล้วยไม้อยู่ครับแต่ว่าน่าเสียดายเพราะว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยกล้วยไม้เหล่านี้ก็จะร่วงโรยลงไปตามกาลเวลานะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพี่ๆกลุ่มหนึ่งครับที่เขารวมตัวกันนะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ใส่ไอเดียใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปประดิษฐ์ดอกไม้ออกมาจนสวยงามขนาดนี้ครับ นี่เลยครับคุณผู้ชม นี่คือดอกไม้นะครับที่ประดิษฐ์มาจากวัสดุธรรมชาตินะครับเขามีวิธีการทำยังไงนะครับ รวมถึงเขามีแนวคิดอย่างไรถึงได้ทำออกมาสวยงามขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับกลุ่มนี้กันเลยครับ นี่แบรนด์ดงรักครับตามผมมาเลยฮะ สวัสดีครับผมพี่หมูหรือเปล่าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แหมขออนุญาตนั่งด้วยนะครับพี่หมูครับแหม
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่หมูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับพี่หมูครับเป็นหัวหน้ากลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาตินั่นเองครับพี่หมูครับชื่อดงรักนี่มีที่มายังไงครับ
ค่ะดงรักนี่หมายถึงป่านะคะ ป่าที่อยู่ล้อมรอบอำเภอท่าตะเกียบของเรานะคะ
ครับ
ส่วนรักนี่คือความรักความผูกพันระหว่างคนกับป่าค่ะ
อ๋อที่มีความสัมพันธ์มีความเชื่อมโยงกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่หมูครับย้อนกลับไปพี่มารวมตัวกันได้ไงครับ
ก็คือก็เริ่มจากเราเองนะคะ เริ่มจากหนึ่ง เนื่องจากเราอะเดี๋ยวพี่รุ่งรุณเนี่ยเป็นคนที่รับจ้างเก็บซากพืชให้กับกรมป่าไม้นะคะ
ครับ ครับผม
ก็เรามองเห็นว่ามีวัตถุดิบมากมายอยู่ในท้องถิ่นของเรา
ครับ
จึงเริ่มเอามาทำพอเริ่มมาทำปุ๊บพอเห็นชิ้นงานก็นำไปขายใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง ได้เงินมา สองพันห้าร้อย บาท
ครับผม
ค่ะ ก็มีความรู้สึกดีใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยว่าเมียมีคนที่เล็งเห็นวัสดุธรรมชาติ
ครับ
ก็เลยเริ่มตั้งกลุ่มปี ห้าสิบมา
ครับผมครับทางกลุ่มมีการต่อยอดเอ่อสินค้าเนี่ยมีรูปแบบใหม่ๆเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ ก็คือเราก็จะมีจินตนาเราก็จะใช้จินตนาการเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็จะมีเยาวชนเข้ามาร่วมด้วยกับเราก็สามารถต่อยอด
ครับ ในชุมชน
ในชุมชนของเรา
ครับ ในส่วนของขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้าง
เริ่มต้นถ้าจากการจากทำดอกไม้นะคะ
ครับ
เราก็จะเริ่มจากการเอาเก็บเมล็ดพันธุ์ไม้อย่างเงี้ย
อืม ครับผม
อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นหมากนวลเราก็จะต้องเอามาล้าง
อืม
แล้วก็
ครับ
เพื่อให้เปลือกนอกมันออกให้หมด แล้วก็ตากแดด
ครับในส่วนของการตลาดตอนนี้มีการวางการตลาดยังไงบ้างครับ
ก็คืออันดับแรกก็คือมีหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือเราให้องค์ความรู้
ครับ ครับ
แล้วก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้เราอย่างดีเลยแนะนำความรู้ต่างๆมาให้ในการจัดสรรการวางกลุ่มก็ดีในรูปแบบต่างๆ
อืม ครับ อืมการบริหารจัดการของกลุ่ม
ใช่ค่ะ
ครับผม พี่หมูครับรวมตัวกันมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ ปัจจุบันนี้ หก ปีแล้ว หก ปีที่ผ่านมามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ก็คือในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ไม้อะค่ะ แล้วก็มีการลองผิดลองถูกมาตลอดนะคะแล้วก็มีการจดบันทึกเนื่องจากเรามีพื้นฐานในการเก็บข้อมูลให้กับ
ครับ อ๋อ ครับ
ป่าไม้ เราก็เลยนำเอามาใช้ในกิจวัตรประจำวันของกลุ่มได้
อืม ปัจจุบันนี้ถามเผื่อคุณผู้ชมที่ดูอยู่และสนใจ
ค่ะ
มีเปิดสอนไหมครับทางกลุ่ม
มีค่ะ เราเปิดสอนทั้งในและนอกสถานที่นะคะ
ครับ
และมีคนแบบในชุมชนใกล้เคียงที่มาขอความรู้ของเราบ่อยครั้ง
อ๋อ ครับผม
เราก็เปิดให้ความรู้ค่ะ
ครับ พี่หมูครับปิดท้ายอยากให้พี่หมูเนี่ยเป็นตัวแทนของสมาชิกทุกคนนะครับ แนะนำไอเดียดีๆนะครับ หรือว่าข้อคิดที่ทางกลุ่มเนี่ยใช้ในการยึดถือเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมครับ เชิญครับ
ค่ะ ก็คืออยากให้ ทุกคนที่เริ่มตั้งกลุ่มใหม่นะคะ ให้ให้เล็งมองหอมองของที่รอบๆตัวเองว่าชุมชนของตัวเองมีอะไรบ้างนะคะ แล้วมาใส่ใจแล้วมองเห็นว่ามันเอามาสามารถที่มาต่อยอดทำอะไรได้บ้าง สร้างรายได้เกิดประโยชน์ให้กับตัวเองและชุมชนได้บ้างอย่างไรนะคะ
ครับผมวันนี้นะครับขอบคุณพี่หมูมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำไอเดียดีๆนะครับให้คุณผู้ชมที่มีไอเดียอยู่จะได้ไม่หยุดนิ่งจะได้ลุกขึ้นมานะครับลงมือทำนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับกลุ่มของพี่หมูขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ หากว่าคุณผู้ชมมีไอเดียนะครับมีความคิดสร้างสรรค์อย่าอยู่นิ่งๆครับลงมือทำครับคุณผู้ชมครับแล้วคุณผู้ชมก็จะสำเร็จเหมือนกลุ่มของพี่หมูที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูในวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอ้ยกันต่อเลยครับในช่วงทีเด็ดเมืองไทยครับผมพี่หมูครับเดี๋ยวสอนผมทำหน่อยครับพี่ต้องเริ่มต้นยังไงครับ
ได้ค่ะ อ่าก็อันนี้เลยค่ะ
นะฮะ
ก็เริ่มจากดอกเลยนะ
ครับผม
สำหรับใครที่สนใจงานประดิษฐ์จากวัสดุธรรมชาติสวยๆแบบนี้นะคะ การเดินทางไม่ยากเลยค่ะ จากตัวเมืองฉะเชิงเทรามุ่งหน้าไปยังอำเภอท่าตะเกียบ ตรงมาเรื่อยๆให้เลี้ยวขวา และสังเกตด้านขวามือนะคะ จะเจอกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์จากธรรมชาติ ตั้งอยู่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง นั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะจังหวัดฉะเชิงเทราถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่มีการท่องเที่ยวแบบหลากหลายค่ะซึ่งการท่องเที่ยวแบบที่ได้สัมผัสความเป็นอดีตเนี่ยก็กำลังได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวไปทั่วสารทิศเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงจะนำเสนออีกหนึ่งสถานที่ค่ะตลาดคลองสวนร้อยปีเป็นตลาดที่มีดินแดนอยู่ในสองจังหวัดนะคะนั่นก็คือจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสมุทรปราการค่ะนับว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวจีนชาวไทยมุสลิมชาวไทยพุทธซึ่งความแตกต่างเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตนะคะแต่กลับกลายเป็นเครื่องหมายที่หลอมรวมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชนตลาดคลองสวนร้อยปีแห่งนี้ค่ะ จุดเด่นที่ตลาดคลองสวนร้อยปีนั้นก็คือสะพานสูงวัดคลองสวนซึ่งอยู่ตรงกลางตลาดนะคะเหตุที่ต้องสูงมากขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าในสมัยก่อนมีเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่จะต้องผ่านคลองนี้จึงต้องสร้างให้สูงเพื่อให้พ้นเรือขนาดใหญ่และเมื่อนักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสภายในตลาดคลองสวนร้อยปีสัมผัสแรกที่นักท่องเที่ยวจะสามารถสัมผัสได้นะคะนั่นก็คือบรรยากาศเก่าๆของอาคารบ้านเรือนร้านค้าต่างๆซึ่งบวกกับมนต์เสน่ห์และรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ขายการมาท่องเที่ยวตลาดคลองสวนร้อยปีจึงเต็มไปด้วยความสุขค่ะคุณผู้ชมคะตลาดคลองสวนร้อยปีในอดีตนั้นถือว่าเป็นศูนย์รวมของชุมชนเป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าแล้วก็ยังเป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญด้วยนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้กลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมทวินหาอดีตตลาดคลองสวนร้อยปีจึงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรมาสัมผัสกันค่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย สำนักนายกรัฐมนตรี น้ำเพื่อชีวิตและความสุขของคนไทยทุกคน นนทแลนด์แดนสามัคคี
ขอบคุณเอฟนะครับกับเรื่องราวของอาชีพเด็ดๆที่นำมาฝากกันครับแล้วก็มาถึงเรื่องของผมกันบ้างกับทีเด็ดเมืองไทยอย่างที่เกริ่นกับคุณผู้ชมไว้ครับว่าณปัจจุบันครับเรื่องราวของความสวยงามไม่ได้จำกัดเพียงเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายหรือแม้กระทั่งจริงๆแล้วคนไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นพอเข้าสู่วัยหนุ่มสาวครับก็อยากสวยงามนะครับแม้กระทั่งอายุเริ่มต้นไปมากขึ้นเรื่อยๆก็ยังไม่อยากแก่แหมคำนี้รู้สึกว่าเป็นคำแสลงใจมันเลยทำให้เรื่องราวของการศัลยกรรมณปัจจุบันครับเข้ามามีอิทธิพลต่อคนยุคใหม่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นแต่ว่าศัลยกรรมอย่างไรถูกวิธีและก็รวมถึงความปลอดภัยเป็นส่วนสำคัญวันนี้คุยกับแขกรับเชิญครับคุณหมอสุขสมภัทรวุฒิพรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอฟครับ
พอณปัจจุบันจริงๆเปอร์เซ็นต์ของคนที่อยากจะทำศัลยกรรมเนี่ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆถูกปะ
อ่าเทรนด์ตอนนี้ใกล้แล้วครับกำลังขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆหมอว่ามันเป็นกระแสโลกไปละ
อือหือ อืมมันเป็นจิตใต้สำนึกของทุกคนว่าเพราะทุกคนก็อยากจะหน้าตาดีอยากหล่ออยากสวยอยากผิวพรรณดีไม่อยากแก่
ใช่ ถูกต้องครับ
ครับผมแต่ว่ามันเป็นส่วนสำคัญใช่ไหมครับในการที่จะเลือกแล้วก็มีความรู้
ถูกต้อง
เอ๊ะแล้วทำไม คุณหมอซึ่งจริงๆนะคุณหมอเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยมีอะไรอยากจะฝากเตือนไปว่าเขาในแง่ของการเลือกเพราะบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าแบบตัวเขาไม่พอแล้วทำไมคุณหมอยังทำให้แล้วก็รวมถึงในอีกหลายๆแง่คือหลายๆคนหลายๆเคสไม่ได้ไปทำกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญหรือมีความรู้จริงๆอย่างที่มีข่าวคราวเรื่องของใช้รถตู้ฉีดตามคอนโดหรืออะไรเงี้ยคุณหมออะไรอยากจะฝากเตือนยังไงครับ
ครับ ครับ ใช่ ครับ หมอบอกค่อนข้างยากเพราะว่าความพอใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ว่าในความรู้สึกหมอเนี่ยถ้าถ้าหมอที่มีจรรยาบรรณหรือมีเขาเรียกว่ามุมมองด้าน aesthetic ก็คือด้านความงามเนี่ยจะเห็น limit บางอย่างในใบหน้าใบนั้น เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยใน concept ของหมอเองนะครับตัวหมอเองหมอชอบความที่เป็นเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ที่ชัดเจนไม่ใช่ว่าจะ V shape หมดทุกคนตอนนี้ต้องการ
อืม
V shape V shape แล้วเป็น V shape ที่ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ใน
อืม
V shape ที่เป็นธรรมชาติเพราะทุกวันนี้เนี่ยเราจะเห็นดาราหลายๆคนที่โด่งดังขึ้นมา ไม่ใช่ pattern เดียวแล้วทุกวันนี้ดาราบางคนโดดขึ้นมาเลยหน้าตาไม่เหมือนใคร แต่เป็นซูเปอร์สตาร์
สวยในแบบของเขา
ใช่แล้วคุณต้องดึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวออกมาให้ชัด
อ่า ครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆคุณหมอก็อยากจะฝากเตือนคุณผู้ชมเนี่ยอยู่นี่คืออย่างแรกเลยก็คือควรจะเลือกสถาบันความงามหรือคุณหมอที่มีจรรยาบรรณ
ครับ ถูกต้องครับ
ที่มีมาตรฐานด้วยอืม
ใช่ถูกต้องแล้วก็เรื่องเรื่องความพอใจเนี่ยอย่าให้อย่าใจร้อน ควรจะศึกษาหลายๆที่คืออย่าเชื่ออย่าอย่าเชื่อปักใจไปกับใครคนใดคนหนึ่ง
ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเพราะตัวเราถ้าตัวเราขาดอะไรไปเจอคุณหมออีกที่หนึ่งคนแรกถ้าคุณหมอคนนั้นเห็นด้วยกับเราเราจะ say yes ทันทีใช่ไหมมันเหมือนมาเป็นส่วน support
ถูกต้องถูกต้องศัลยกรรมเนี่ยถ้ามันทำไปแล้วอ่ะเวลาแก้ไขเนี่ย บางทีมันยาก หมอหมอบอกตรงๆขนาดคุณหมอจริงๆเองก็ตามอันนี้หมอเถื่อนหมอกระเป๋าเนี่ยอันนั้นคงจะรู้กันอยู่ละแต่ขนาดคุณหมอเองทุกวันนี้ยังมีการต้องบอกตรงกระแสโลกมันเปลี่ยนแรงมาก แล้วทุกคนต้องการอะไรที่อยู่นานเพราะปกติคุณเอิร์ธจะเคยได้ยินว่าฟิลเลอร์หรือโบท็อกอยู่ไม่นาน
ครับ
มีพยายามการวิจัยออกมาใหม่ว่าจะอยู่ได้เจ็ดปีแปดปี
อืม
อ่าซึ่งจะทำให้คนไข้รู้สึกว่ามันอยู่นานขึ้น
คุ้มนะถ้าจะทำ
คุ้มนะแต่สารเหล่านี้ไม่พิสูจ
อ๋อ
แล้วหมอเองก็เป็นเหยื่อของ นักวิทยาศาสตร์
อือหือ
เอายาพวกนี้เข้ามาแล้วฉีดคนไข้แล้วบอกว่ามันสลายตัวได้ แต่จากประสบการณ์รายงานมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่ามันไม่สลาย
อืม
แล้วมันกลายเป็นก้อนผังผืดอยู่ในผิว
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยมันจะเกิดการแก้ไขยากมาก
ผลระยะยาวเนอะ
ใช่ครับแล้วบางคนต่อให้มีเงินเป็นล้านก็แก้ไม่ได้ละ
อือหือ
นะครับ
ถามแบบนี้เลยดีกว่าเพื่อจะได้เป็นแง่คิดสำหรับคุณผู้ชมศัลยกรรมแบบไหนถึงที่ถึงเรียกว่าไม่เสี่ยง
หมอหมอจะบอกก่อนว่ามันจะมีบางจุดที่อันตรายโดยตัวของมันเอง เช่นสะโพก อันนี้อันตรายมากไม่ว่าหมอคนไหนเก่งแค่ไหนก็ถือว่าเป็นจุดอันตราย
ครับ
ตอนนี้ที่มา ที่มาใหม่ล่าสุดก็คือการฉีดพวก fat stem cell การฉีด fat บนใบหน้าอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนรอฟังก่อน
อืม
เพราะว่านวัตกรรมใหม่ๆบางอย่างเนี่ยหลายๆคนถามว่าดีไหม คุณเอิร์ธเคยได้ยินไหมอันนี้มาใหม่มาใหม่ไม่อยากให้ให้คนไทยหรือคนไข้ทุกคน
เป็นหนูทดลอง
ถูกต้องครับ
จริงๆถ้าพูดถึงแล้วศัลยกรรมก็เหมือนกับดาบสองคมเนอะต้องรู้จักใช้ถ้าใช้ในด้านที่ถูกมันจะเกิดประโยชน์แต่ถ้าใช้ในด้านที่ผิดโทษอาจจะมาแล้วแบบโทษมากกว่าประโยชน์เยอะเลย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ใช่
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือมองในแง่ของเศรษฐกิจเราก็สามารถสร้างรายได้สร้างชื่อแล้วก็เรื่องของฝีมือด้วยครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ถูกต้อง ใช่ ยินดีครับสวัสดีครับ
อย่างที่คุณหมอย้ำปิดท้ายนะครับว่าไม่ว่าจะเริ่มต้นอยากทำศัลยกรรมที่ไหนครับหาความรู้หาข้อมูลก่อนผมว่าคล้ายๆกันครับคนไทยอยากจะซื้อบ้านซื้อรถโอ้โหตระเวนหาแทบตายเลยทีเดียวนะครับศัลยกรรมนี่อยู่บนหน้าเราเลยนะครับแม้กระทั่งในตัวเราก็ตามเพราะฉะนั้นหาข้อมูลเยอะๆครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเรามีเรื่องราวเด็ดๆรอคุณอยู่ครับ
Yeah. Oh, yeah. Headlines, rumors and lies. Something's always going round. Cold eyes, judging
ช่วงนี้สนับสนุนโดยจังหวัดชลบุรี
และในช่วง Go On ตลอดเมืองชลวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงอีกหนึ่งแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวครับที่มีความอุดมสมบูรณ์เรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับเรามาคุยกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพลวงทองท่านนายกสมโชคสิทธิพานุวงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของป่าเขาเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยนึกถึงภาคตะวันออกสักเท่าไหร่เนอะคนก็จะนึกถึงแต่ทะเลอาหารทะเลแต่จริงๆเราก็มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ไม่แพ้ภาคอื่นเหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับผมนะครับนั่นก็คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
เขาอ่างฤาไน
เขาอ่างฤาไนนะครับจริงๆที่นี่เขาก็ครอบคลุมทั้งหมดห้าจังหวัดใช่ไหมครับท่าน
ครับครับครับ
มีจังหวัดอะไรบ้างครับ
คือจังหวัดที่ครอบคลุมเนี่ยคือจังหวัดชลบุรี
ครับ
จังหวัดระยองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดสระแก้ว
ครับผมนะครับโอ้เรียกว่ากินพื้นที่เยอะมากแล้วก็รวมถึงที่นี่ก็ต้องมีแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายรวมถึงน้ำตกด้วย
ครับคือน้ำตกที่เนี่ยจริงๆแล้ว ผู้คนที่เข้ามาเที่ยวที่เนี่ยคือต้องการมาสัมผัสอากาศอันบริสุทธิ์นะครับนะแล้วก็อยากจะมาชมธรรมชาติซะมากกว่า
ครับ
นะครับความสมบูรณ์ของป่าแล้วป่าผืนเนี่ยถือว่าเป็นป่าผืนสุดท้าย
ครับผม
ที่ยังสมบูรณ์ที่สุดของจังหวัดชลบุรีก็ว่าได้
ครับผมนะครับ
นะครับ นะมีทั้งอุดมสมบูรณ์เป็นพันไม้ต่างๆนะครับมีพันธุ์สัตว์นะครับนะที่ยังทุกวันนี้ยังหลากหลาย
ครับผมนะครับแล้วมีน้ำตกน้ำตกชื่ออะไรครับ
น้ำตกที่ชื่อเนี่ยคือน้ำตกอ่างผักหนามปัจจุบันนะครับถ้าพูดถึงชลบุรีเรื่องการเที่ยวน้ำตกหรือธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยต้องไปที่อำเภอบ่อทองนะครับเพราะที่นี่จริงๆแล้วยังมีป่าที่ผมบอกแล้วว่าสมบูรณ์ที่สุดของชลบุรีก็ว่าได้
ครับ ครับผมและในกิจกรรมของการเที่ยวเนี่ยครับเขามีไปทำอะไรยังไงบ้างเอ่ย
คือกิจกรรมที่ไปเที่ยวเนี่ยทุกวันนี้นะครับหนึ่งเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจ
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากบางกลุ่มบางคณะที่ไปเนี่ยก็จะไปในลักษณะของการไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติศึกษาพันไม้
อืม
บางกลุ่มก็ไปเพื่อการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นพวกจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ทั้งหลาย
ครับผมครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยครับมีการดูแลนักท่องเที่ยวยังไงมีการจัดรูทจัดทริปหรือเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วโดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยที่น้ำตกอ่างผักหนามเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนตำบลพวงทองเนี่ยได้ของงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆเพื่อจัดทำถนนลาดยางเนี่ยเข้าไปสู่แหล่งท่องเที่ยว
ครับ ครับ
และก็จัดทำทางเท้า นะครับสำหรับที่ให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกสบาย
ครับผมรวมถึงเห็นบอกว่ามีการเตรียมความพร้อมในแง่ของมัคคุเทศก์หรือว่าคนที่จะแนะนำหรือว่าดูแลเรื่องของทั้งความปลอดภัยแล้วก็ให้ความรู้ข้อมูลด้วย
ครับที่อบตของเราเนี่ยถ้าเกิดว่า กลุ่มบุคคลใดที่จะเข้าไปเที่ยวเนี่ยสามารถประสานไปทางอบตอบ
ครับ
ตก็จะจัดพวกนักมัคคุเทศก์นะครับคนที่สำหรับนำเที่ยวป่าได้
ครับผมโดยส่วนมากเขาเที่ยวกันแบบไหนครับถ้าในกิจกรรมของการเที่ยวมันควรจะแบ่งเวลายังไงครับเป็นครึ่งวันเช้าครึ่งวันบ่ายทั้งวันเต็มวันหรือว่าต้องควรค้างคืนหรือยังไงดีครับ
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดไปเที่ยวที่ตำบลพวงทองเนี่ยนะผมขอแนะนำว่าควรจะไป ค้างคืนสักหนึ่งคืน
ครับ
นะครับมันจะเที่ยวได้ทั่วเพราะจริงๆแล้วพื้นที่ตำบลพวงทองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ใหญ่นะครับพื้นที่แสนกว่าไร่นะครับการเดินทางแต่ละจุดแต่ละจุดก็ใช้เวลาพอสมควรถ้าเกิดค้างคืนเนี่ยเราจะสามารถชมได้ตั้งแต่ว่าช่วงเช้าเราจะไปน้ำตก
ครับ
ช่วงแล้วก็ไปถ้ำเสร็จช่วงเย็นเราสามารถมาช่างมานั่งชมฝูงค้างคาวได้
อ๋อก็เรียกว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมก็เรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยวแบบ adventure นะครับเชิงนิเวศดูแลธรรมชาติครับผมนะครับท่านมีอะไรอยากจะฝากในแง่ของข้อควรปฏิบัติสำหรับนักท่องเที่ยวไหมครับว่าถ้าอยากจะไปท่องเที่ยวที่ที่เนี่ยนะครับบ่อทองเราควรจะต้องดูแลหรือปฏิบัติหรือรวมถึงมีการเตรียมความพร้อมร่างกายยังไงบ้าง
ครับ ครับจริงๆแล้วโดยเฉพาะน้ำตกอ่างผักหนามเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดใครจะเข้าไปเที่ยวเนี่ยน้ำตกตัวนี้มันอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอย่าเก็บของป่า
ครับ
นะครับอย่า อย่าเก็บอย่าอย่าเสียงดังเอะอะโวยวายนะครับหรือแม้แต่อย่านำอาหารหรือเครื่องดื่มขึ้นไปรับประทานบนนั้นนะครับถ้าเกิดกลุ่มคณะไหนที่ต้องการจะไปเที่ยวน้ำตกเนี่ยแล้วต้องการจะเอาอาหารหรือไปทานเนี่ยทางอบตเนี่ยจัดเตรียมสถานที่ข้างล่างก่อนขึ้นน้ำตกเนี่ยไว้เป็นที่สำหรับรับประทานอาหารได้
ครับผม ครับผมนะครับในแหล่งข้อมูลเหล่านี้สามารถไปดูอะไรหรือเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ใช่ไหมครับ
ในเว็บไซต์ของอบต.พวงทองครับ
ครับผมนะครับนะครับปิดท้ายครับท่านนายกฝากเชิญชวนดีกว่านักท่องเที่ยวยิ่งช่วงนี้เข้าสู่ช่วงฤดูฝนด้วยนะครับการท่องเที่ยวป่าแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกแบบนี้นะครับเขาบอกว่าหน้าน้ำจะทำให้น้ำตกสวยสุดเรียนเชิญชวนครับ
ครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะจะจะเที่ยวนะครับผ่านมาชลบุรีนะครับผมก็ขออยากจะเชิญชวนนะครับคนที่ชอบอากาศอันบริสุทธิ์นะครับชอบกลิ่นอายของขุนเขาชอบเที่ยวป่าชอบประจนภัยนะครับผมอยากแนะนำให้ไปเที่ยวที่อำเภอบ่อทอง
ครับผม
นะครับเพราะที่นี่ยังมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ นะครับถือว่าเป็นปอดของคนชลบุรีนะครับผมก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับเพราะที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นน้ำตกอ่างผักน้ำนะครับถ้ำเขาต่างๆนะครับแล้วช่วงยามเย็นนะครับเราจะสามารถนั่งชมฝูงค้างคาวนะครับที่บินออกมาหากินนะครับซึ่งเป็นคลื่นที่สวยงามนะครับ
ครับผม
จึงอยากเชิญชวนทุกท่านให้มาเที่ยวที่นี่ครับ
ครับผมนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองของชลบุรีที่รับรองว่าคุณผู้ชมนะครับไม่เคยสัมผัสความอุดมสมบูรณ์แล้วก็อากาศบริสุทธิ์แบบนี้มาก่อนอย่างแน่นอนนะครับขอบพระคุณครับท่านครับ
You're gonna have.
ถึงแม้ว่าโลกในยุคปัจจุบันนะครับจะให้การยอมรับกับความสวยงามเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เปิดใจยอมรับเรื่องราวของการทำศัลยกรรมมากยิ่งขึ้นด้วยแต่ผมว่าคนยุคใหม่อย่างพวกเราครับต้องให้ความสำคัญเรื่องของความสวยงามไม่ใช่เฉพาะภายนอกต้องให้ความสำคัญกับความสวยงามทางด้านจิตใจนั่นคือเรื่องของความดีภายในตัวบุคคลด้วยนะครับหมดเวลาแล้วครับกับเรื่องราวของความเด็ดที่นำมาฝากกันกับทีเด็ดเมืองไทยปิดท้ายเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเข้าไปคลิกไลค์แฟนเพจของรายการนะครับเรามีหนังสือดีๆเล่มนี้รอคุณอยู่ถ้ารู้ไม่ป่วยง่ายไม่ตายเร็วขอบคุณสำนักพิมพ์โรสแมรี่ด้วยและขอบคุณเสื้อผ้านะครับจาก ยี่สิบหก degrees ด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่วันอังคารหน้ากับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยสวัสดีครับ
Hey girl. Yup, she's here. You're not gonna believe this. She's wearing exactly what you were wearing last week. No, I'm serious. Would I joke about that? Please. I know. Uh-huh. Well, she obviously doesn't know what kind of girl you are.
Now check it.